สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ ใครที่ชอบทานผักนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งมีผักมาแนะนำค่ะ ยอดอ่อนของดอกอัญชันนั่นเองค่ะ เป็นที่ทราบกันนะคะว่าดอกอัญชันนั้นประโยชน์เขามากจริงๆค่ะ ให้เราทำการเลือกยอดอ่อนๆนะคะ อันนี้เจ๊กุ้งตัดมาเป็นตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราจับดูนะคะว่าก้านไหนเขาแข็งเนี่ยให้ทำการตัดออกได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกเฉพาะใบอ่อนก็ได้นะคะ เอาแต่ส่วนที่เป็นใบก็ได้ค่ะ ตัดแต่งกิ่งให้ได้เฉพาะยอดอ่อนนะคะ จะได้ไม่แข็งเกินไปค่ะ เมนูที่เจ๊กุ้งจะแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าจะนำไปเจียวกับไข่ก็ได้ค่ะ ใส่แกงส้มหรือแกงอ่อมก็ได้ไม่ผิดกติกานะคะ ที่สำคัญเป็นผักปลอดสารด้วยค่ะ ถ้าเรายิ่งตัดยอดเขานะคะ ยอดเขาก็จะยิ่งแตกออกมาค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะสำหรับคอสายผักนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ